โอเค มาทำความรู้จักกับ keyword กันนะคะ keyword ก็คือคำที่ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ ใช้ค้นหาบน Search Engine นั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือพวก Google Bing Yahoo นะคะ แล้วในการทำ Optimize SEO สำหรับเว็บไซต์ของเราหรือว่าสำหรับคนที่ทำบล็อกนะคะ เราจะต้องใส่คีย์เวิร์ด ในส่วนไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้เว็บไซต์หรือว่าเว็บบล็อกของเรานะคะ เป็นที่ถูกใจต่อ Search Engine ได้ เอาเป็นว่าไปดูกันเลยค่ะ 8 ตำแหน่งนะคะ ที่คุณควรที่จะต้องใส่คีย์เวิร์ดใน blog post ของตัวเองนะคะ ในการสร้างแต่ละโพสต์นะคะ แน่นอนนะคะสำหรับการทำ on page SEO นะคะ ทุกคนที่มีเว็บไซต์หรือว่าเว็บบล็อกของตัวเองนะคะ ด้วย WordPress นะคะ จะต้องติดตั้งปลั๊กอินที่มีชื่อว่า Yoast SEO นะคะ หรือว่าใครที่สะดวกใช้เป็นปลั๊กอินตัวอื่นๆ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าส่วนตัวของแอมใช้เป็นตัว Yoast SEO นั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ตำแหน่งแรกเราจะต้องใส่ในช่อง Focus Keyphase นะคะ อันนี้คือตำแหน่งแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมเลย ว่า บทความของเราบทความเนี้ย ที่เรากำลังสร้างขึ้นเนี่ย keyword ก็คือ คำนั้นที่เราใส่ในช่อง Keyphrase เลยค่ะ ต่อมานะคะ ตำแหน่งที่ 2 เรายังคงอยู่กับในส่วนของเครื่องมือ Yoast SEO อยู่นะคะ เลื่อนลงมาจากช่อง Keyphrase ก็จะมาเจอกับช่อง Tag Title นั่นเองนะคะ Tag Title ก็คือชื่อหัวเรื่องของเรานะคะ ที่จะไปปรากฏบน Search Engine นั่นเองนะคะ เราจะต้องรวมคีย์เวิร์ดของเราเข้าไปในช่องนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ อธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของ Tag Title เนาะ Tag Title ก็คือตรงชื่อหัวเรื่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กันกับเครื่องมือของ Yoast SEO ที่อยู่ด้านล่างเลย ก็คือตรง SEO Title ตรงนี้นะคะ ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ Yoast SEO ใช่ไหมคะ ในระหว่างที่เราพิมพ์ Tag Title ด้านบน เขาก็จะขึ้นอัตโนมัตินะคะ เพราะว่ามันจะเชื่อมโยงกันนะคะ กับเครื่องมือ Yoast SEO นะคะ ที่อยู่ด้านล่าง ฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องใส่คีย์เวิร์ดเข้าไปในส่วนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งหน้าตาเวลาที่เขาจะไปปรากฏบนหน้า Search Engine ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ เป็นแบบนี้นะคะ
3 นะคะก็คือชื่อ slug หรือว่าชื่อ URL นะคะ เราก็จะต้องใช้คีย์เวิร์ดให้รวมไปอยู่ในชื่อ slug ด้วยนะคะ 4 ต่อมาเรายังคงอยู่ที่ในส่วนของ Yoast SEO อยู่นะคะ ก็จะเป็นตรงส่วน Meta Description นะคะ ตรงนี้จะเป็นข้อความย่อๆนะคะ ที่จะขึ้นไปแสดงผลในหน้าของผลการค้นหาใต้ตรง หัวเรื่องนั่นเองนะคะ เราก็จึงจะต้องใส่คีย์เวิร์ดเข้าไปในส่วนนี้ด้วยเช่นกันค่ะ 5 นะคะก็คือการใส่คีย์เวิร์ดไว้ใน H1 หรือว่า H2 นะคะ ซึ่งอยู่ในคอนเทนต์ของเราในบทความของเรานั่นเอง
ค่ะแน่นอนนะคะสำหรับการเขียนบทความ SEO นั้นเขาก็จะมีวิธีการเทคนิคอยู่หลากหลายนะคะ ซึ่งอันนี้คือเป็น basic พื้นฐานเลยนะคะ ในเนื้อหาบทความของเราที่เราเขียนนะคะ จะต้องมี H1 H2 H3 อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือหัวข้อเรื่องในเนื้อหาคอนเทนต์ของเรานั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องรวมคีย์เวิร์ดของเราเข้าไปพยายามสอดแทรกเข้าไปนะคะ H1 หรือว่า H2 นั่นเองนะคะ ซึ่งของ Amm จะแทรกไว้ใน H2 นะคะ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปปรับดูนะคะ
ส่วนที่ 6 นะคะ ส่วนที่ 6 ก็จะเป็นใน paragraph แรกนะคะ ก็คือประโยคแรกเลยนะคะ ของเนื้อหาคอนเทนต์ของเรา ส่วนต่อมานะคะก็ห้ามลืมที่จะใส่ไว้ในส่วนท้ายของบทความนั่นเองค่ะ ก็คือเป็น paragraph สุดท้ายนะคะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปยังส่วนสุดท้ายนะคะ ขออธิบายเสริมข้อ 6 และข้อ 7 นะคะ ก็คือใน paragraph แรก แล้วก็ paragraph สุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ บทความของ Amm ใช้ keyword เป็น web traffic นะคะ ตัวนี้จะเป็น web traffic เนาะ ทีเนี้ยก็จะเห็นว่าแอมใส่ไว้ใน H1 ก็คือหัวข้อเรื่องตรงนี้นะคะ ทีนี้ใน paragraph แรกของ Amm ก็จะมีสอดแทรกไว้ก็คือตรงนี้นะคะ ทีนี้เราไปดูใน paragraph สุดท้ายนะคะ ก็จะเห็นว่าแอมก็ได้ใส่ไว้ใน paragraph สุดท้ายเช่นกันนะคะ ก็คือท้ายๆ เป็นส่วนท้ายๆของเนื้อหาคอนเทนต์ของเรานั่นเองนะคะ นอกจากจุดที่แอมแนะนำไปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสอดแทรกไว้ตรงส่วนอื่นๆได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคีย์เวิร์ดจะต้องไม่เยอะจนเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าคีย์เวิร์ดของเรานั้นเยอะเกินไปหรือเปล่า เครื่องมือ Yoast SEO เขาจะมีการแจ้งเตือนบอกเรานะคะ อันนี้นะคะ คือตรงนี้เนาะ เนี่ยเราคลิกลงมาได้เลยนะคะ เขาก็ถ้าเกิดว่ามันมีเยอะเกินไป เขาก็จะระบุบอกเราว่า คีย์เวิร์ดของเราที่เราใช้เยอะเกินไปนะ อะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ค่อยๆปรับไปตามคำแนะนำของเขานั่นเองนะคะ
สุดท้ายนะคะ อันนี้สำคัญมาก ซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องกับการทำ Image SEO ซึ่งก็คือการ Optimize รูปภาพนั่นเองนะคะ ตรงนี้เราควรที่จะต้องตั้งชื่อไฟล์นะคะ ด้วยคีย์เวิร์ดที่ใช้ แล้วก็ใส่ altext ด้วยคีย์เวิร์ดเช่นกันค่ะ ถ้าหากว่าคุณต้องการข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะสำหรับการทำ SEO แล้วก็ทำเว็บไซต์เว็บบล็อกนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ เราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มาแบ่งปันอยู่เสมออย่างแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ